สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์รุ่นใหม่ของทาง Umeda นะครับ เป็น UST-20 RSM ซึ่งเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นกีตาร์ Modern Strat นะครับ คอเผาในราคาที่อยู่ที่ประมาณสัก 5,000 บาทนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เมื่อเทียบกับตัวราคาแล้วก็ตัวงานของเขานะครับ เพราะว่ามีพื้นฐานงานมาจากซีรีส์ก่อนหน้าที่เป็นรุ่นที่สูงกว่านะครับ อย่าง Alnico หรือว่าพวก QM FM 22 นะครับที่เป็นกีตาร์รุ่นท็อปของเขานะฮะราคาประมาณสักช่วง 9,000 บาทนะครับ แล้วก็มีสเปคที่ค่อนข้างจัดเต็มนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นการที่ทำให้ตัวงานนะครับเกรดเดียวกันเนี่ยลงมาอยู่ในราคาที่ถูกกว่านะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นระดับกลางๆ ที่ได้สเปคที่ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็มีราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เริ่มจากตัว body นะฮะตัวนี้จาก ที่เป็น Alder หรือว่า Okume นะครับเขาก็เปลี่ยนมาเป็น Basswood นะครับเพื่อทำให้ต้นทุนมันถูกลงนะฮะแต่ว่าตัวคอนะครับตัวนี้ก็ยังได้ที่เป็น Roasted Maple เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็น Maple เผาที่มันทำให้มีความแข็งแรงของตัวคอมากขึ้น แล้วก็มันได้สีสันที่มันสวยงามกว่าเดิมนะฮะแล้วก็detail ต่างๆ อย่างเรื่องของ part นะครับในรุ่นก่อนน่าจะได้ที่เป็น Wilkinson นะครับแต่ว่า รุ่นนี้จะได้เป็น part ที่ไม่ได้ปั๊มยี่ห้อมานะครับแต่ว่าตัวงานของโลหะก็ค่อนข้างดูดีนะฮะหย่องก็เป็นหย่องแบบ 2 เสานะฮะแต่ว่า saddle เป็นเหล็กพับ ซึ่งมันก็ส่งผลให้เรื่องของความเด้งความทแวงของตัวกีตาร์เนี่ยมันมี กลิ่นที่มันดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับพวก saddle เหล็กหล่อแบบพวกกีตาร์ modern ทั่วๆไปนะครับตัว nut นะครับตัวนี้ก็เป็น nut กระดูกนะฮะก็ยังได้ nut สเปคแบบเดิมนะฮะ fret เองนะครับก็เป็น medium jumbo นะฮะวัสดุเป็น cupro nickel นะครับซึ่งก็จะมีความแข็งที่มากกว่า fret นิกเกิลทั่วๆไปนะครับเป็นความกึ่งกลางระหว่างสแตนเลสกับนิกเกิลนะฮะแล้วก็มันก็จะเรียกว่ามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับก็เหมือนเดิมก็อย่างที่บอกไปกับตัวบิดนะฮะตรงนี้ได้มาเป็นลูกบิดทรง modern ปกตินะครับแต่ว่าไม่ได้ปั๊มยี่ห้อมานะฮะซึ่งรุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นลูกบิดล็อกสายนะครับก็ปั๊มโลโก้ Umeda มาแต่ว่ารุ่นเนี้ยเป็นลูกบิดธรรมดาแต่เท่าที่ลองดูนะครับมันก็มีความเสถียรของการจูนที่ดีนะครับมีสัมผัสมีรอบเฟืองที่ดูแน่นหนาดีนะครับก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมกีตาร์เองนะครับถูก set up มาด้วยโปรแกรม Tune Up ของทาง Music Plant นะครับก็เขาจะมี สิ่งที่เรียกว่าการ tune up ก็คือการ set up กีตาร์ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมเล่นก่อนที่จะนำส่งให้ทางลูกค้านะครับที่ซื้อกับทางออนไลน์หรือว่าทางหน้าร้านนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามีการปาด fret มานิดหน่อยนะครับถ้าที่ผมลองเล่นก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะนำมารีวิวนะฮะ แล้วก็ส่วนของวงจรแล้วก็ปิกอัพนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับจากปิกอัพที่เป็นพวก Alnico นะฮะเปลี่ยนมาใช้ที่เป็นเซรามิกแทนนะครับเพราะว่าให้ทางโรงงานเนี่ยให้เหตุผลว่าพอลองเสียงนะครับปิกอัพเซรามิกเนี่ยมันเหมาะกับ ไม้ basswood มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันนะครับปิกอัพเซรามิกเนี่ยจะมีเรื่องของความแรงนะครับที่มากกว่าพวกปิกอัพ Alnico นะฮะซึ่งมันก็น่าจะให้เรื่องของเสียงที่มันรู้สึกว่ามันฟังดูลงตัวมากกว่านะครับถ้าผมลองมาก่อนตอนนี้ก็คือโอเคนะครับ sound มันก็มีความเป็น Strat ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับมีความเด้งทแวงนะครับแต่ว่าก็ยังมีเนื้อหนังที่มันค่อนข้างฟังดูหนาฟังดู warm อยู่นะฮะ ก็ control ก็ง่ายๆนะครับก็เป็น Strat ทั่วๆไปนะครับ selector 5ทาง1 volume 2โทนนะครับตัวหลังเนี่ยเป็น pickup humbucking นะฮะแล้วก็สามารถตัดคอยได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าฟังก์ชันเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะครบครันมากๆนะครับและด้วยองค์ประกอบต่างๆนะครับของกีตาร์นะฮะมันก็ทำให้กีตาร์เนี่ยมันเป็นกีตาร์ modern ที่ค่อนข้างมีฟังก์ชันหลายอย่างที่มันเอื้อต่อการใช้งานจริงนะครับอย่างด้านหลังนะครับก็มีการปาด slope บริเวณ neck joint นะครับหรือว่า neck plate เนี่ยให้มันล้วงเข้ามาเล่น fret ในได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปาดนะครับบริเวณเขาล่างให้มัน smooth มากขึ้นก็คือเวลาที่เราล้วงมาเล่น fret ในเนี่ยมันก็เข้าได้ลึกแล้วก็ลื่นมือมากขึ้นนะครับจุดขัน truss rod นะครับก็ย้ายมาอยู่บริเวณ fret 22นะครับทำให้เรา setting หรือว่าปรับตั้งคอได้ง่ายมากขึ้นนะฮะตัวหย่องนะครับก็เปลี่ยนจาก Strat ดั้งเดิมที่มันเป็น6น็อตนะครับเป็น2เสาหรือว่า 2 point tremolo นะครับทำให้เราใช้พคันโยกได้อย่างนิ่มนวลมากขึ้นนะฮะและด้วยการวางปิกอัพนะครับแบบ six hum นะฮะมันก็ทำให้กีตาร์ตัวนี้มันเล่นได้ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ครอบคลุมได้หลากหลายในดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบล็อกนะฮะ blues funky นะฮะยันแบบพวกล็อกหนักๆนะครับ humbucking ตัวหลังมันก็สามารถทำได้เพราะมันมีความแรงจากการที่มันเป็นปิกอัพแบบเซรามิกนะฮะถ้าว่ากีตาร์ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างเหมาะมากๆกับคนที่ต้องการเริ่มต้นนะฮะต้องการหากีตาร์ที่มีคุณภาพนะครับการเล่นเท่ากับพวกกีตาร์รุ่นแบบ 9,000 หรือว่าหมื่นกว่าบาทได้นะครับแล้วก็ได้สเปคที่เหมาะกับการเล่นนะครับเพราะว่ามีฟังก์ชันในการตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับว่าจะเป็นเรื่องของ sound ที่ค่อนข้างกว้างนะครับคันโยกก็นิ่มนวลนะฮะแล้วก็แบบพวกสัมผัสการเล่นต่างๆ ก็เอื้อต่อการเล่นจริง ๆ มากขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นกีตาร์อีกหนึ่งตัวเลยที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับงบ 5,000 ครับได้คอเผานะครับได้ modern Strat ที่ฟังก์ชันดีๆแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นกีตาร์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะครับกับงบ 5,000 บาทค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาดีนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือว่าไปทดลองเสียงได้ที่ร้าน Music Pan ทุกสาขานะครับหรือว่าสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านพร้อมโปรแกรม tune up นะครับ set up กีตาร์ให้พร้อมเล่นนะครับถึงมือทันทีโดยปลอดภัยนะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะครับมีให้เลือกมากมายถึง 7 สีนะครับมีสี Sunburst ที่ผมถืออยู่นะฮะแล้วก็มีอีกสีแดงนะครับสีขาวสี Old Rose สีฟ้าสีน้ำสีดำสีขาวอะไรประมาณนี้ครับผมก็จำได้คร่าวๆไม่หมดนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่า มีกี่สีนะครับใครที่ชอบสไตล์ไหนก็ไปเลือกได้นะครับอย่าง Sunburst มันก็จะออกดูแบบค่อนข้างวินเทจนะครับหรือถ้าใครชอบทางแบบ modern หน่อยนะครับก็มีสีแบบค่อนข้างฉูดฉาดหรือว่าสีแบบค่อนข้างเรียบๆให้เลือกเหมือนกันนะฮะยังไงก็ไปลองเลือกกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมลาไปด้วยการลองเสียงให้ฟังครับทั้งเสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะฮะแล้วก็วันนี้ผมอัดเสียงด้วยตัว NUX นะครับ Amp Academy นะฮะเลือกใช้เป็นโมเดลเสียง clean จาก Amp Fender นะครับแล้วก็เสียงแตกจาก Amp Diezel VS4 นะฮะซึ่งก็จะเป็นแอมที่ค่อนข้างให้ความหนักแน่นของเสียงค่อนข้างมากนะครับเพื่อลองดูว่าตรงนี้มันจะเล่นได้แรงแค่ไหนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมอัดเสียงพูดนะฮะด้วยตัวไมค์ของ NUX B10 นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าไมค์ wireless นะครับทำให้การทำคลิปต่างๆนะครับหรือว่าการทำคอนเทนต์นะครับของเพื่อนๆหลายๆคนถ้าอยากลองทำคอนเทนต์ของตัวเองนะครับมันสะดวกมากขึ้นแล้วก็ได้คุณภาพเสียงการพูดที่ชัดแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเลือกใช้นะฮะแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันครับผมโมเดลของแอมเสียง clean ที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็น Vibro King ในตัว NUX Amp Academy นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับผมจะเล่นจากตัวนี้ก่อนนะครับ เสียง clean ก็ค่อนข้างเล่นเพลินเลยนะครับ รู้สึกว่าเซรามิกเนี่ยไม่ทำให้ตัวเสียงแหลมมันหายไปเลยนะครับ ความเด้งความทแวงความใสของ Strat ก็ยังมีครบถ้วนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่างตัว neck กับ middle นะครับ ก็มีความเด้งความทแวงตามสไตล์ Strat แก๊กผสมนะฮะ อันนี้ถือว่าเสียงค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นตัวกลางนะครับ หรือว่าตัว middle นะฮะ ซึ่งมันจะเหมาะกับการเล่นพวกโน้ตสั้นๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความชัดนะครับที่มากกว่าตำแหน่งอื่นนะฮะ ต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่าง middle กับตัว bridge ที่เป็น humbucking นะครับ อันนี้ยังไม่ตัดคอยนะฮะ ก็จะมีความเด้งแบบแรงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นตัดคอยตัวผสมระหว่าง humbucking กับตัว middle นะครับ เสียงดีเลยนะครับ รู้สึกว่าการตัดคอยเนี่ยทำให้ตัวของ output เนี่ยมันต่างกันไม่มากเลยนะครับเรียกว่าเป็น sound ตัดคอยที่ค่อนข้างดีนะครับ ใช้งานได้จริงนะฮะ อันนี้เป็นเสียงที่ไม่ตัดคอยนะครับ เป็น humbucking นะฮะ แล้วนี่จะเป็น sound ที่ตัดคอยนะครับ จะมีแค่ความเด้งนะครับที่เพิ่มขึ้นแต่ว่า output จะใกล้ๆเดิมนะครับ สุดท้ายจะเป็น pick up ตัว bridge นะฮะ อันนี้แบบที่เป็น humbucking ก่อนนะครับ ก็มีความหนานะครับ มีเสียงกลางที่ค่อนข้างพุ่งนะครับ หรือว่าเสียงค่อนข้างแรงนะฮะ ถ้าตัดคอยนะครับ ได้ความเด้งความสั่นที่เพิ่มขึ้น แต่ว่า output เนี่ยใกล้ๆกันนะฮะ ซึ่งถ้าเอาตัวตัดคอย humbucking มาเทียบ output กับตัว neck หรือว่าตัว middle นะฮะ output ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ทำได้ดีนะครับของ Pickup ชุดนี้นะครับ ต่อไปผมจะไปลองเสียงแตกนะครับกับ Amp VS4 นะฮะของ Diezel ในตัว New X Amp Academy นะครับ กับเสียงแตกนะครับผมจะเล่นจาก Pickup ตัว bridge ขึ้นมานะครับ เริ่มจากซ้ายที่เป็น humbucking ก่อนนะครับ โอ้นะฮะก็ตัว bridge นะฮะที่เป็น humbucking เนี่ยพอเล่นกับพวก amp high gain เนี่ยก็ มีความหนักแน่นที่ดีนะครับ เสียงค่อนข้างแรงค่อนข้างล็อกนะครับ ถ้าใครจะเล่นล็อกโดยเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เผื่อนะฮะ sound อื่นๆไปเล่นให้มันกว้างมากขึ้นครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ทีเดียวนะครับผม โอเค ต่อไปผมจะไปลองตัดคอยตัว humbucking ดูนะครับ ก็ให้ความเด้งที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้ sound มันมีความแบบ cut through มีความโดดเด่นมี sound ที่จิกกัดมีความพุ่งมากกว่าเดิมนะครับเล่น humbucking ตัดคอยนะครับกับพวกเสียงแตกนะฮะ ผมจะลองลด volume ลงมานะครับ ต่อมาจะเป็นตัวผสมระหว่าง humbucking กับตัว single coil ตัวกลางนะฮะ ตอนนี้นะครับมันรู้สึกว่าถ้าผมเล่นเนี่ยมันจะมีความจี่เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าผม นะฮะสับไปเป็นตัดคอยนะฮะ ตัดคอยปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น hum cancelling นะครับสำหรับตัวผสม ตัวแก๊กที่ 2 หรือว่า neck mid โทษทีเป็น middle กับ bridge นะฮะถ้าเป็นตัดคอยผสมกันเนี่ยมันจะเป็น hum cancelling นะครับแต่ถ้าเป็น hum ผสมกับ single coil เนี่ยมันจะจี่แบบปกตินะฮะ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเป็นลอง sound ของผสม humbucking กับ single coil ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับมันก็จะมีความเด้งๆแรงๆนะครับแต่ถ้าผมตัดคอยนะฮะ นะฮะมันก็จะได้ความแรงแล้วก็ความเด้งแถวงที่แบบค่อนข้างมีเสน่ห์ดีนะครับต่อไปจะเป็นตัวกลางหรือว่าตัว middle นะฮะแต่เดี๋ยวตำแหน่งของตัวกลางนะครับผมจะสับมาใช้ sound ที่เป็นตัว Tube Screamer ในการทดสอบนะครับเพื่อเราดูว่าเล่นกับพวก low gain จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีความเด้งๆทแวงตามสไตล์ Strat นะฮะแล้วก็มีความคมชัดนะฮะที่แข็งแรงดีนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นตัวผสมระหว่างตัว Middle กับ ตัว Neck นะครับ sound ที่ออกมานะครับก็มีความเด้งนะครับตามสไตล์ Strat มีความ twang นะฮะก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ดีของกีตาร์ Strat หนึ่งตัวเลยนะครับสุดท้ายผมจะลองเล่นปิกอัพตัว neck นะฮะ ก็ตัว neck เนี่ยมีความเด้งนะครับมีความ เรียกว่าไง twang แล้วก็เค้นมันนะฮะ แล้วก็ส่วนของ dynamic นะครับก็ยังทำได้ดีนะฮะ ดีดหนักดีดเบาก็ออกมาตามมือชัดเจนดีนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็นมาตรฐานของเสียงที่ดีนะครับของกีตาร์ Strat 1ตัวยิ่งในงบ 5,000 บาทนะครับสเปคได้แบบนี้นะครับเสียงแบบนี้สัมผัสแบบนี้ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับน่าเล่นเหมือนกันอีก1ตัวนะครับผมก็วันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสรุปรวมก็ประมาณนี้แหละนะครับเป็นกีตาร์อีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ